คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณประเทืองมิรินทรางกูลศรัทธาของคุณรัตนาแย้มสำรวย ศรัทธาของคุณรัตนายิ้มสำรวยศรัทธาคุณละเอียดสวงขันและศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้ว มาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธรรมะสร้างมหากุศลให้ธรรมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธรรมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสำราญจันทรพิทักษ์ให้คุณประเทืองมิรินทางกูลให้คุณรัตนายิ้มสำรวยให้คุณละเอียดสวงขันให้คุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธรรมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้รายการ ตามทางพระพุทธเจ้าจะเป็นศรัทธาของคุณเจียดคุณประจวบรื่นนิดรับเป็นเจ้าภาพครับ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณเจียดคุณประจวบรื่นนิดกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธรรมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังธรรมะบรรยายต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
จากแสงสว่างได้เกิดขึ้น นะวิชาได้เกิดขึ้นปัญญาได้เกิดขึ้นญาณได้เกิดขึ้นจึงจะเกิดรู้แจ้งตามความเป็นจริงว่า ยังกิจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ รู้แจ้ง ในการรู้แจ้งของพระพุทธเจ้าไม่ต้องอาศัยใคร แต่การรู้แจ้งของโกณฑัญญะอาศัยพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้าชี้แจง อริยสัจสี่ในส่วนของสัจจญาณอริยสัจสี่ในส่วนของกิจญาณอริยสัจสี่ในส่วนของกัตญาณ ยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธรรมันติเกิดขึ้นแก่ปัญจวัคคีย์เกิดขึ้นแก่โกณฑัญญะทันทีครับ นี่ฮะ ฉะนั้นความตรงที่พระพุทธเจ้านะฮะ นะพระพุทธเจ้าบอกว่าปุพเพอนันุสุเตสุอะไรพี่นะ ในความที่ว่าดูกรภิกษุทั้งหลายทางปฏิบัติอันเป็นเหตุให้เข้าถึงพระนิพพานเนี่ย เป็นของประเสริฐและก็มีจริงนั้น นะ เป็นของประเสริฐ ดูกรภิกษุทั้งหลายทางปฏิบัติอันเป็นเหตุให้เข้าถึงพระนิพพานเป็นของประเสริฐและก็มีจริง ให้เข้าเหตุให้เข้าถึงพระนิพพานเป็นของประเสริฐและก็มีจริง เราได้เจริญให้มากแล้ว นั่นหมายถึงว่าการปฏิบัตินะ เราได้เจริญให้มากขึ้นมากขึ้นแล้ว การที่รู้ความเป็นจริงว่า ยังรู้ว่าเราได้เจริญให้มากแล้วเนี่ยได้มาจากอะไรครับ ไม่เคยฟังจากใครมานะ ไม่เคยฟังจากใครมาก่อนไม่เคยได้ยินใครพูดมาก่อน ในธรรมทั้งหลายเหล่านี้ แต่ว่า อาศัยดวงตาเห็นธรรมได้เกิดขึ้นแก่เรา นั่นคืออาศัยดวงตาเห็นธรรมได้เกิดขึ้นแก่เราก็คือ อาศัยมรรคญาณได้เกิดขึ้นแก่เรานั่นเองนะครับมรรคญาณนะครับที่พระเจ้าเรียกกันว่าดวงตาเห็นธรรม นะดวงตาเห็นธรรมที่หมายถึงมรรคญาณนะฮะ ดวงตาเห็นธรรมได้เกิดขึ้น นั่นผลสูงสุด ญาณได้เกิดขึ้นนั่นคือเหตุ นะเหตุได้เกิดดวงตาเห็นธรรมคือญาณ ญาณก็เป็นผล เป็นผลของปัญญา ปัญญาก็เป็นผลเป็นผลของวิชาวิชาก็เป็นผลเป็นผลของอาโลกะเข้าใจไหม เป็นผลของอาโลกะ แสงสว่างได้เกิดขึ้น จะเราก็ฝึกสิครับฝึกทำให้แสงสว่างเกิดขึ้น อย่าเห็นว่าสวยว่างาม ให้เห็นความเป็นจริง ให้เห็นความเป็นจริงเหมือนดังกับมหาโพธิสัตว์ออก ประพาสอุทยาน ไม่ต้องรอให้เทวดาดลนะครับ เอาคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมาดล ให้เห็นความเป็นจริง ว่ารูปนามนี่ไม่เที่ยงรูปนามเป็นทุกข์รูปนามเป็นอนัตตา มันมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ค่ะอันนี้ความสำคัญนะ ฮะเป็นความสำคัญที่ฝากไว้ ตกลงครับ พระพุทธเจ้า แสดงธรรมะในแต่ละวรรคแต่ละตอนเนี่ยจะลงท้ายด้วยจักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาตปาธิเพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่มีใครสอนเรานะเราไม่ได้ฟังใครมานะ เราได้มาจากดวงตาเห็นธรรม ได้มาจากญาณได้มาจากปัญญาได้มาจากวิชาได้จากอโลกะคือแสงสว่าง นี่ครับ อ่ะเป็นอันว่า ผ่านใช่ไหมครับ นะ ตอนนี้ถ้าว่าเราเข้าใจอย่างนี้ทุกครั้งไปอ่านนะญาณังอุตปาธิญาณได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา รู้เลยอ๋อ หมายถึงได้มาจากญาณนี้ได้มาจากอะไรฮะ ได้มาจากปัญญาปัญญาได้มาจากอะไรฮะ ได้จากวิชาวิชาได้มาจากอะไรฮะ อาโลโกตปาธิ อาโลกะนี่หมายถึงแสงสว่าง สิ่งจะปิดบังตาเราให้มืดมนอนธการก็คือโมหะหรืออวิชชา ไม่รู้ความเป็นจริงก็มืดมนอนธการนะครับ อวิชชาเปิดโอกาสให้แก่เราได้เมื่อไหร่ ก็เห็นความเป็นจริง ฉะนั้นตอนที่ท่านบางท่านถือผ้าไตรไปทอดผ้า ความเป็นจริงมีนั่นนะ แต่เราจะเห็นความเป็นจริงไหม ไปงานศพไปงาน จะเป็นมีเกียรติหรือไม่มีเกียรติก็ตามนะครับ เราต้องเข้าใจนะครับ นั่นคือ อาโลโกอุตปาธิ ทำให้เกิดขึ้นบ้างนะครับ ทำให้แสงสว่างเกิดขึ้นบ้างว่าแม้เราก็ไม่พ้นจากอย่างนี้ไปได้ แม้ได้จะบอกว่าแม้เราก็ไม่พ้นความตายไปได้ มันกระเทือนแรง ใช่ไหม มันกระเทือนแรง หรือจะให้มันแรงๆก็ดีจะได้เข็ดจะได้จำตีมันแรงๆใจเราอ่ะ บอกเนี่ยก็ไม่พ้นความตายแม้เราก็ตายอย่างนี้เหมือนกันแหละก็ดีเหมือนกัน นะใช่ไหม เพราะเตือนสติเตือนเบาๆไม่ค่อยกระเทือนต้องเตือนแรงๆมันจะได้กระเทือน อ้าวตกลง สิ่งใดบ้างที่เรายังไม่เข้าใจที่ผ่านมาแล้ว นะ ลองดูนะครับ แสดงว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าแสดงจบ จบตรงไหนครับ จบตรง ชี้ให้รู้ความเป็นจริงนั่นคือส่วนสัจจญาณ จบตรงที่ ชี้ให้รู้ความเป็นจริงของกิจที่ควรจะปฏิบัติ จบตรงที่รู้ความเป็นจริง นะ ของการปฏิบัติด้วยการหยั่งรู้ พอจะเข้าใจไหมฮะ ในส่วนของสัจจะแต่ละอย่างละอย่าง เมื่อกี้ผมพูดใช่ไหมครับว่าทุกขอริยสัจจะเราเคยพิสูจน์กันแล้วหรือยังว่ามันเป็นทุกข์จริงๆเคยพิสูจน์แล้วยังครับ ของจริงนะฮะมีจริงนะครับ สิ่งอื่นไม่จริงเท่ากับขันธ์ห้านะ ให้เราได้เข้าใจนะ ทุกข์ นะ กองแห่งทุกข์คือขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือกองแห่งทุกข์ นี่ครับ กองแห่งทุกข์คือขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือกองแห่งทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ใช่ไหมว่าที่ไหนมีขันธ์ ที่นั่นก็มีทุกข์ ที่ไหนมีทุกข์ที่นั่นก็ต้องมีขันธ์เหมือนกัน ฉะนั้นวชิราภิกษุณี เป็นพระอรหันต์ ค่ะเมื่อพบพระพุทธเจ้าประกาศท่ามกลางสงฆ์เลยนะฮะ พระพุทธเจ้าค่ะชีวิตนี้ไม่มีอะไรนอกจากทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น นอกจากทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่นอกจากทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นะฮะ ไม่มีอะไรนอกจากทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นนอกจากนั้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่นอกจากทุกข์เท่านั้นที่ดับไป มีทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นมีทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไป ทุกข์ในที่นี้หมายถึงอะไร ขันธ์ห้าถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ก็จบเลย จบเลยของจริงมีจริงมีอยู่แค่นี้คือขันธ์ห้า ของจริงมีจริงอยู่ขันธ์ห้าตอนนี้มีขันธ์ห้าแล้ว มีขันธ์ห้าแล้วมีอะไรบ้าง มีความไม่เที่ยง มีความเป็นทุกข์มีความเป็นอนัตตาครับ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงย้ำแล้วย้ำอีกให้รู้ความเป็นจริง เนี่ยเราจะพิสูจน์ได้ไหมแน่นอนครับ ไม่ต้องรอให้ตายหรอก นั่งนานก็เป็นทุกข์ นี่ฮะ ใครเป็นทุกข์แล้วฮะนั่งนาน ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ใช่ไหมนอนนาน นอนนานก็เป็นทุกข์ ใครเป็นทุกข์แล้วครับที่นอนนานเนี่ยขันธ์ห้า นั่งนานนอนนานยืนนานเดินนานล้วน มีทุกข์ปรากฏด้วยกันทั้งนั้น เพียงให้เราได้เข้าใจว่าทุกข์นี่เป็นทุกข์ของขันธ์ห้าไม่ใช่ทุกข์ของเรา จะได้ทุกข์เกิดจริงอ้าวขันธ์ห้าเป็นทุกข์อีกแล้วตอนนี้ให้มันชัดเจนขึ้นย่อขันธ์ห้าเหลือสอง เหลือสองคือมีรูปกับนาม ฉะนั้นส่วนที่นั่งเนี่ยมันเป็นรูป ส่วนที่รู้ว่านั่งเนี่ยมันเป็นนาม นั่นในขณะนั่งอยู่เนี่ยมีรูปกับนามสองอย่างประชุมกันอยู่ ดังนั้นถ้าเราเห็นว่านั่งนี่เป็นรูปกายอยู่ในอาการนั่ง นั่นแหละครับสุดประเสริฐเลย เพราะ ทำให้รู้แจ้งความเป็นจริงว่านี่คือกองแห่งทุกข์จริงๆนะครับอ้าวเรื่องของการพิสูจน์พระพุทธเจ้าตรัส นะอริยสัจสี่จบแล้ว ต่อไปพระพุทธเจ้าก็ตรัสสรุปให้ฟัง ตรัสสรุปให้ฟังถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นได้ด้วยอะไร นะ พระพุทธเจ้าตรัสว่ายาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ นะ อริยสัจเจสุ แปลว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ญาณที่รู้แจ้งตามเป็นจริงในอริยสัจจะสี่ของเรา ญาณที่รู้แจ้งตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่ของเรา นั้นความรู้แจ้งตามความเป็นจริงนั้น อาศัยอะไร ญาณังอุตปาธิ เป็นการพูดรวมนะครับ ความรู้แจ้งอริยสัจสี่ของพระพุทธเจ้านั่น นะฮะ ต่อไปครับ มีสามรอบอาการ12นี้ ยังไม่หมดจดเพียงใด บาลีวเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสนังณสุวิสุทธังอโหสิ จดไม่ทันมีในหนังสือนะ หนังสือสวดมนต์ ตา ยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากลังญาณทัสนังณสุวิสุทธังอโหสิ ก็แปลว่าดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความรู้แจ้งอริยสัจสี่ของเราที่มีสามรอบอาการ12นี้ยังไม่หมดจดเพียงใด สามรอบ รู้หรือยัง อาการ12รู้หรือยัง ก่อนที่เราจะผ่านไป ถ้าสามรอบก็ยังไม่รู้12ก็ยังไม่รู้ นะต้องทำความเข้าใจซะอย่างที่ให้จดไว้แล้วนะครับ นะฮะ น่าจำญาณให้ได้ซะก่อน แล้วก็เอาญาณสามเนี่ย นะ เอาญาณสามเนี่ย ไปจับอริยสัจสี่แต่ละข้อละข้ออริยสัจสี่มีเท่าไหร่ฮะ อริยสัจจะก็มีสี่ และญาณสามไปจับทุกขสัจจะญาณสามไปจับทุกข ญาณสามไปจับทุกขอริยสัจจะ ในญาณสามทุกขอริยสัจจะอย่างเดียวเป็นไปในญาณสาม เอาดูตรงนี้ นะ ญาณสามในทุกขอริยสัจจะ นั่นก็คือรู้แจ้งว่านี้คือขันธ์ห้า รู้แจ้ง ในทุกขะก็หมายถึงรู้แจ้งว่านี้คือขันธ์ห้านะ รู้แจ้งว่านี่คือขันธ์ห้า รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ย่อขันธ์ห้าแล้วเหลือสอง ย่อขันธ์ห้าแล้วเหลือสองต้องเป็นไงครับน้อมมาใส่ตนให้ได้นะฮะ เนี่ยการเรียนธรรมะถ้าทิ้งคำว่าสวากขาโตคตาธัมโมเราจะก็เรียนไปเรียนไปแล้วไม่สามารถจะน้อมมาใส่ตนได้ ไม่ว่าจะเรียนแล้วครับถ้าน้อมมาใส่ตนไม่ได้จะปฏิบัติไม่ได้ครับ ถ้าน้อมมาใส่ตนไม่ได้ก็ปฏิบัติไม่ได้ ฉะนั้นการที่จะศึกษาญาณสามในทุกขาริยสัจจะก็คือ น้อมมาใส่ตน น้อมมาใส่ตน นะ น้อมมาใส่ตน ตกลงสัจจญาณรู้แจ้งในทุกขาริยสัจจะทุกขาริยสัจจะอยู่ที่ไหนครับ ย้ำอีกอะ อยู่ที่ขันธ์ห้า ย่อขันธ์ห้าแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสองคือรูปกับนามและรูปนามอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่นั่งนี่ เมื่อรู้ว่ารูปนามที่นั่งนี่จงดูในกิจญาณต่อไปครับ กิจญาณรู้แจ้งว่าทุกขอริยสัจจะนี้คือรูปนามเนี้ย ควรกำหนดรู้ กิจญาณเนี่ย กิจในอริยสัจสี่จำได้ไหมฮะ พอไปกิจในทุกขอริยสัจสี่จำได้ไหมปริญญากิจนะ ทุกขอริยสัจจะขันธ์ห้าเป็นของจริงมีจริง ทุกขอริยสัจจะเป็นกิจที่ควรรู้เรียกว่าปริญญยกิจ จำได้ไหมฮะที่บรรยายวันก่อน ปริญญยกิจก็คือทำให้ปัญญาเกิด ทำให้ปัญญาเกิดปริญญากิจนะฮะ ธุรกิจทำให้กำไรเกิด ปริญญากิจทำให้ปัญญาเกิดปริญญายะเป็นชื่อของปัญญาครับกิจคือการกระทำ นะ ธุระก็คือการงาน นะทำการงานให้เกิดเงินเกิดทองเกิดผลกำไรนั่นคือธุรกิจ ทำปริญญากิจก็คือทำให้เกิดปัญญาทำให้เกิดปัญญาเอาอะไรมาทำ พระเจ้าตรัสไง ทุกข์เป็นปริญญากิจก็คือเอาทุกขะคือขันธ์ห้าเนี่ยมาทำให้ปัญญาเกิด เอาขันธ์ห้ามาทำให้ปัญญาเกิด จึงเรียกว่าปริญญากิจ เอาขันธ์ห้ามาทำให้เป็นปัญญาเกิด ถ้าเราไม่มีปัญญาสะสมมาพูดแค่นี้ก็มันนึกไม่ออกจะมาทำปัญญาเกิดได้ไง โน่นไปเปิดดูในมหาสติปัฏฐานสูตรจึงได้พบว่าโอ้ พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรนั่นเองการทำให้ปัญญาเกิดทำให้ปัญญาเกิดทำไงคะ เอากายมาทำก็ได้ เอาเวทนามาทำก็ได้ เอาจิตมาทำก็ได้ เอารูปหรือนามมาทำก็ได้ เป็นไงครับทำเป็นไง ถ้าเราไม่เอาธรรมจักรกัปสูตรมาเชื่อมกันกับมหาสติปัฏฐานสูตรเราจะไม่รู้วิธีการปฏิบัติที่พระเจ้าทรงแสดงใน ปริญญากิจเลย การทำให้ปัญญาเกิดนั้นต้องอาศัยตามรู้ตามดู ตามรู้ตามดูทุกขอริยสัจจะ ตามรู้ตามดูขันธ์ห้าตามรู้ตามดูรูปหรือนามนี่คือ ปริญญากิจครับ รายละเอียดจึงมีอยู่ใน มหาสติปัฏฐานสูตร เราจะต้องไป เอาข้อปฏิบัติในมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยรองรับในคำว่าสัตว์ในคำว่ากิจญาณ ทำให้ปัญญาเกิด โดยอาศัยตามรู้ตามดูขันธ์ห้าตามรู้ตามดูรูปนาม ฉะนั้นในภาคปฏิบัติ ถ้าหากว่าดูในญาณสามในอริยสัจสี่ไม่เข้าใจ ต้อง ไปดูในมหาสติปัฏฐานสูตร เพราะเรามีปัญญาน้อย ดูในสัจจญาณก็ไม่เข้าใจในกิจญาณก็ไม่เข้าใจในทุกขอริยสัจจะนะต้องไปดูใน สติปัฏฐานสูตร สติคืออะไร ปัฏฐานคืออะไร สี่คืออะไรต้องเรียนกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปเรียนแล้วคัมภีร์ ในมหาสติปัฏฐานสูตรมีแล้วไม่ต้องห่วงกลัวจะไม่ได้ดู เรื่องที่อยากรู้มีอยู่ไม่พ้น17คัมภีร์ ดังนั้นมหาสติปัฏฐานสูตรก็มีอยู่ นะไม่ต้องห่วง มีแน่ ตกลง สัจจะความเป็นจริงรู้แล้วว่าเป็นขันธ์ห้า นี่คือส่วนสัจจญาณกิจญาณรู้แล้วว่าต้องเอาขันธ์ห้ามาทำให้ปัญญาเกิด เอาขันธ์ห้ามาทำให้ปัญญาเกิดก็คือตามรู้ตามดูขันธ์ห้า ตามรู้ตามดูรูปตามรู้ตามดูนามอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามรู้ไปมากขึ้นมากขึ้น ในขณะที่ตามรู้เนี่ยคือปัญญา ตามรู้มากขึ้นมากขึ้นปัญญาก็เป็นปัจจัยให้เกิดญาณ มีไม้ซีกอยู่ สองอันไม้ซีกสองอันนี้ปราศจากยางเหนียว แห้งปราศจากยางเหนียว เอาไม้ซีกสองอันเนี่ย มาถูกันเข้า อะไรจะเกิดครับ ความร้อนเกิดความร้อนเกิดมากขึ้นมากขึ้นอะไรเกิดครับไฟลุกพลึบเกิดขึ้นทันที เพราะฉะนั้น ปัญญาที่รู้ว่านี่คือขันธ์ห้า ปัญญาที่รู้ว่านี่คือรูปกับนาม เหมือนมีไม้ซีกอยู่อันหนึ่ง เหมือนมีไม้ซีกที่แห้งปราศจากยางเหนียวอยู่อันปัญญารู้ว่านี่คือขันธ์ห้าปัญญารู้ว่านี่คือรูปหรือนาม ปัญญาอีกอันหนึ่ง ทำกิจในอริยสัจสี่ตามรู้ ตามรู้ ตามรู้รูปนามมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็เหมือนเอาไม้สองอันมาสีกันมากขึ้นมากขึ้น ไฟก็ลุกขึ้นมาได้ฉันใด ปัญญาตามรู้รูปนามมากขึ้นมามากขึ้นญาณก็เกิดขึ้นฉันนั้น ปัญญาเป็นปัจจัยให้เกิดญาณ ญาณที่หนึ่งก็คือรู้แจ้งว่านี่คือรูปนี่คือนามไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา ตามรู้ต่อไปอีกญาณก็เกิดรู้แจ้งตามความเป็นจริงว่ารูปนามชุดนี้มีเหตุมีปัจจัยให้เกิดไม่ใช่เกิดขึ้นลอยๆตามรู้ต่อไปอีกนามรูปชุดนี้ที่มีเหตุมีปัจจัยนี้มีไตรลักษณ์มีความไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สามญาณอันเกิดจากการตามรู้ตามดูนี่ครับกิจญาณใน ทุกขะ อริยสัจจะ ตามรู้ จนทั้งเกิดปัญญาตามรู้จนเกิดญาณนี่แหละครับ กิจญาณในทุกขะอริยสัจจะ ฉะนั้นแม่บทของวิปัสสนาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งทุกขะอริยสัจจะรู้รูปรู้นาม สอง ทำกิจในอริยสัจในทุกขะอริยสัจจะกิจในทุกขะอริยสัจจะก็คือปะ
ท่านผู้ชมก็ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณประเทืองมิรินทางกูลศรัทธาของคุณรัตนายิ้มสำรวยศรัทธาของคุณละเอียดสวงขันและศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเกียรติคุณประจวบรื่นนิดรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณเกียรติคุณประจวบรื่นนิดกัน ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณสำราญจันทรพิทักษ์คุณประเทืองมิลินทางกูลคุณรัตนายิ้มสำรวยคุณละเอียดสวงขันคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญ หา อะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์